สวัสดีครับเชฟกอจากบ้านคนกับข้าวครับมื้อนี้ เอาไปตลาดมาเฮาได้ วัตถุดิบมาอย่างหนึ่ง พี่น้องคงสิเดาบ่ผิดดอกครับผม อันนี้คือเอ็นแก้วหรือว่าขาจักนะครับผม ขาจักงัวบ้านเฮานี่แหละครับผม เฮาก็เผาแล้วต้มเรียบร้อยจนเปื่อยเลยนะครับผม ตรงที่เอิ้นว่าเอ็นแก้วก็จะเป็นส่วน นี่นะครับพี่น้องผม เปื่อยๆดึงๆดึงๆเลย มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ด เป็นเมนู กับข้าวก็ได้เป็นกับแกล้มก็ดีนะครับผม วัตถุดิบเหลียวเห็นแบบนี้แล้ว ก็คงสิเดาบ่ยากเนาะครับผม เฮาก็สิบ่ได้ไปแกงใส่ผักขี้เหล็กดอกครับแต่ว่าเฮาสิ เอามา ผัดเผ็ดครับมื้อนี้ วัตถุดิบอันแรกเฮาก็มีกระชาย มีกระเทียม หอมแดง พริกไทยอ่อนใบมะกรูด พริกขี้หนูสวน มีข่า มีหัวสิงไค และก็ ใบกระเพรา สีแดงนะครับพี่น้องผม วัตถุดิบรวมๆประมาณนี้ เดี๋ยวเฮามา เบิ่งส่วนของเครื่องปรุงกันเลยครับส่วนซอสเครื่องปรุงก็บ่มีหยังหลายครับ เริ่มจากน้ำปลา น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว ผงปรุงรส ซอสหอย นางรมและกะ มีนี่ครับผมน้ำขาวๆครับ สี่สิบดีกรีบ้านเฮาครับผม เพื่อเพิ่มรสชาติ เอามาติดตาม วิธีการ และขั้นตอนกันได้เลยครับ ครับสำหรับเครื่องแกงเฮาก็ตำเรียบร้อยแล้วนะครับผม เฮาก็จะบ่เอาละเอียดปานใดเนาะครับผม จะตำหยาบๆประมาณนี้ครับผม เอ็นแก้วหรือว่าขาจักเฮาก็ หั่นเรียบร้อยแล้วนะครับผมเป็นตอนเป็นชิ้นพอดีคำเฮามักนี่แหละครับผม มักตอนน้อยตอนใหญ่ก็หั่นเอานะครับพี่น้องผม ใบกระเพราเฮาก็เรียบร้อยแล้ว อันนี้มีกระชาย พริกไทยอ่อนและก็ ใบมะกรูด ตอนนี้ เฮาก็พร้อมแล้วไปลงมือ เฮ็ดกันเลยครับผมพอกระทะเฮาเริ่มร้อนเริ่มมีควันขึ้นประมาณนี้แล้วเฮาก็ ใส่น้ำมันลงไปครับ เป็นน้ำมันพืชน้ำมันหมูก็แล้วแต่เฮานะครับผม เฮาก็ จะเอาเนื้อเฮาลงไปชาก่อนนะครับผม ในส่วนของเอ็นแก้วเฮา ใส่ใบมะกรูดลงไปจักหน่อยครับ เพื่อเพิ่มกลิ่นนะครับผม ก็จะเอาขึ้นพักไว้ก่อนนะครับพี่น้องผม จากนั้นเราก็ใส่กระทะเก่านี่แหละครับผม ใส่พริกเครื่องแกงเราลงไปผัดเลยครับ ความเผ็ดก็แล้วแต่ความมักความชอบของแต่ละคนนะครับพี่น้องผม มักเผ็ดหลายก็ใส่หลายครับผม เราก็ผัดเครื่องแกงให้หอม ให้มันหอมครับผม พอเครื่องแกงเราเริ่มหอมเราก็จะ ใส่ผักลงไปครับ อันนี้ก็ตามด้วยเหล้าขาวนะครับผม เพื่อดับกลิ่นคาวเพื่อเพิ่มรสชาติ เพิ่มกลิ่นหอม กับผัดเผ็ดเข้าให้มัน แซ่บๆยิ่งขึ้นครับ เอาผัดพอมันเข้ากันดีแล้วเราก็ มาปรุงรสกันเลยครับ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำเปล่าลงสักน้อยนะครับพี่น้องผม ตามด้วย ซีอิ๊วขาวครับ ซอสหอยนางรมครับ ผงปรุงรส น้ำตาลทรายเพื่อตัดความเค็มนิดนึงครับ เราก็จะผัดส่วนผสมทั้งหมดให้มันเข้ากันอีกทีนึงครับ เสร็จแล้วเอาใส่ กระชาย พริกไทยอ่อนลง ไปเลยครับ ขั้นตอนนี้ผู้ใดมักน้ำก็เติมน้ำลงไปได้เลยครับผม แต่ถ้ามักแห้งๆก็ จะประมาณนี้ครับผม นี่เอาชิมรสเบิ่งครับผม รสชาติ ถูกใจเฮาหรือยัง รสชาติถือว่าถูกใจแล้ว ใส่ใบกะเพราลงไปครับ เอากระผัดจนใบกะเพราสลดนะครับผม เป็นนั้นว่า ผัดเผ็ด เอ็นแก้ว หรือว่าผัดเผ็ดขาแตกเฮากะ เรียบร้อยแล้ว ผมจะเสิร์ฟแล้วตอนนี้ก็หอมไปหาบ้านแปดบ้านแล้วครับพี่น้องผม มาแซ่บๆนำกันครับ ตอนนี้ ผัดเผ็ดเอ็นแก้วเฮาก็เรียบร้อยแล้ว พร้อมสิกินพร้อมสิเสิร์ฟ ความแซ่บ มากินมาแซ่บนำบ้านคนกับข้าวนำเชฟกอเด้อครับพี่น้องผม มาแซ่บๆนำกันครับ สำหรับท้ายคลิปนี้แล้วเชฟเกาะจากบ้านคนกับข้าวก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกทุกท่านทุกทุกบ้านที่เข้ามารับชม ติดตามให้กำลังใจกันโดยดีเสมอมา คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเด้อพี่น้องผม ผมสิฝากกลับไป เคาะประตูบ้านเอากับข้าวไปฝากเอาแนวกินแซ่บๆหรือว่าบ้านใด คิดแนวกินอีหยังบ่ออก แนวกินอีหยังบ่พอ คิดฮอดบ้านคนกับข้าวเด้อครับพี่น้องผมเปิดมาเบิ่ง ตอนนี้มีสามร้อยกว่าคลิปแล้วครับพี่น้อง มักเมนูใดกะคอมเมนต์มาหรือว่าอยากกินอิหยังกะ คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยครับผม สุดท้ายท้ายคลิปนี้แล้วก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆบ้านทุกๆท่าน ที่เป็นกำลังใจให้กันโดยดีเสมอมา ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจกันทั้งสี่ไปตลอด ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็ฝนตก รักษาสุขภาพกันเด้อครับพี่น้องผม โชคดีมีเงินทองใช้สุขภาพแข็งแรง ท้ายคลิปนี้ มีความสุขทุกๆบ้าน สวัสดีครับ